สวัสดีค่ะแฟนเพจแม่นมากสูตรเลขเด็ดพบกันอีกครั้งนะคะหลังจากห่างหายกันไปนานหลายวันเลยทีเดียวนะคะขอโทษด้วยนะคะซึ่งแอดติดธุระจริงๆนะคะวันนี้แอดก็เลยรีบนำสูตรดับบนมหาเฮงนะคะมาให้ท่านผู้ชมนะคะแฟนเพจได้ตัดเลขดับกันนะคะเพื่อจะเล่นในงวดต่อไปวันที่16ธันวานะคะก่อนอื่นเราดูของงวดที่ผ่านมาก่อนค่ะว่าเข้าไหมคะ ว่าสูตรนี้ที่เราทำแม่นไหมนะคะอันนี้เลยค่ะ อันนี้เลยนะคะของงวดที่ผ่านมาที่แอดทำให้นะคะสูตรดับบนมหาเฮงนะคะ ของงวดที่ผ่านมา ซึ่งเลขที่เราทำได้ดับบนนะคะก็คือ7นะคะสังเกตว่าสูตรนี้ของแอดจะส่วนใหญ่แล้วจะดับทั้งบนทั้งล่างนะคะถ้าไม่มาก็จะไม่มาทั้งคู่นะคะ อย่างกับงวดที่ผ่านมาวันที่1ธันวาคม2565นะคะเลขที่ออกคือ805นะคะ เลขที่ออกคือ805ก็คือดับ7ดังนั้นก็คือดับอยู่จริงๆค่ะไม่มาอีกแล้วนะคะ ยังไงแนะนำลองย้อนดูคลิปว่าสูตรนี้ของเราแม่นจริงๆค่ะรับรองได้นะคะ อันนี้เป็นดับบนนะคะเห็นไหมคะไม่มาคือเลข7นะคะ แล้วเรามาดูงวดต่อไปกันเลยนะคะเพื่อที่จะได้ตัดเลขดับกันค่ะ ค่ะงวดต่อไปนะคะที่จะออกในวันที่16ธันวาคม2565นะคะวิธีทำนะคะของแอดนะคะจะเริ่ม ทำจากการนำเลขรางวัลที่1นะคะมาตั้งเลยค่ะก็คือเลขที่ออกคือ3 7 5 8 0 5นะคะ และเลข รางวัลเลขท้ายรางวัลนะคะ3ตัวครั้งที่1ค่ะ ครั้งที่1นะคะก็คือเลขหน้านะคะครั้งที่1ก็คือ1 7 0ค่ะมาตั้งไว้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำหลักร้อยค่ะกับหลักสิบนะคะ มาเขียนไว้ค่ะ ก็คือ8นะคะ บวก0ค่ะก็คือหลักร้อยกับหลักสิบของเลขรางวัลที่1นะคะ เอา8มาไว้เอา0มาไว้บวกกันค่ะและ เลข0ที่มาจากเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะคะก็คือเลข0ค่ะ บวก0 นะคะ นำเลขนี้ก็คือ8 0และตัวนี้นะคะ ทั้งหมดมาบวกกันเลยค่ะ บวกกันได้8นะคะ ดังนั้นเลขดับในงวดต่อไปวันที่16ธันวาคม2565นะคะ เลขดับค่ะ เลขดับบนค่ะ เลขที่ได้คือ เลข8นะคะ จะมาไหมนะคะก็คือเลขนี้นะคะ ดับ8ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวลองดู สูตรดับ อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรใหม่ของแอดนะคะซึ่งสถิติที่ผ่านมาที่แอดทำก็โอเคนะคะแอดพยายามไปหาสูตรให้อยู่นะคะเดี๋ยวแอดจะมาโพสในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ